ไหมคะว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งไหนที่เพื่อนๆไม่ชอบ เพื่อนๆมักจะได้ที่เขาบอกว่ามีสำนวนประมาณว่าเกลียดสิ่งไหนได้สิ่งนั้นเห็นไหมคะ แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่มันน่าจะสอดคล้องกับเรื่องของการจูนหรือการดึงดูดนะคะเพราะว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มันเป็นพลังงานเนาะที่เพื่อนๆเข้ามาเจอช่องครูวันมันก็เป็นพลังงานที่เราแบบเชื่อมต่อกันนะคะสื่อถึงกันนั่นเองนะคะเหมือนเวลาเราคิดถึงใครนั่นแหละนะคะ การที่เรานึกถึงภาพเช่นเราไม่อยากเจออุบัติเหตุเอ้ยเราไม่อยากประสบอุบัติเหตุแต่เราพยายามนึกถึงเรื่องของอุบัติเหตุอยู่เสมอวันหนึ่งเพื่อนๆจะเจอภาพอุบัติเหตุนั้นแล้วเราก็จะแวบขึ้นมาในหัวว่าเฮ้ยเหมือนเหตุการณ์นี้เราเคยนึกถึงมันเหมือนเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งนึงแต่ที่จริงอ่ะไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากเจอสิ่งไหนไม่อยากได้สิ่งไหนห้ามนึกถึงสิ่งนั้นนะคะถ้าเรานึกถึงสิ่งนั้นเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นจริงๆแต่ว่าถ้าตรงกันข้ามนะคะถ้าถ้าอันนี้พูดถึงเรื่องที่ไม่ดีพูดถึงเรื่องของความกลัว แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องของความแบบการแก้ปัญหาเป็นเรื่องของความร่ำรวยเป็นเรื่องของความสุขครูวันอยากแนะนำเพื่อนๆว่านะคะ เพื่อนๆนึกเป็นภาพเลยค่ะ สิ่งที่มันดีนะคะ นึกถึงเป็นภาพก่อนนะคะเช่นพรุ่งนี้เรามีโปรเจกต์งานหรือมีภาระงานที่ผู้บังคับบัญชา หรือว่าหัวหน้าเราสั่งเราให้ไปจัดการเรื่องนี้นะ ถ้าเรารู้สึกกลัว